สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำสถานที่เที่ยวจังหวัดสงขลาที่หาดสมิหลากัน เรามาดูว่าที่นี่มีจุดเด่นและกิจกรรมอะไรให้พวกเราทำกันบ้างไปดูกันค่ะ สถานที่แรกที่พวกเราจะพามาก็คือสวนเสรี จุดเด่นของสวนเสรีคือน้ำตกขนาดใหญ่เป็นจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งที่ จุดที่ 2 คือวงเวียนป้ายหาดสมิหลา จุดต่อไปเป็นจุดเช็คอินเมืองสงขลา เมื่อเดินลอดป้ายไปเราก็จะพบกับรูปปั้นแมวกับหนู ด้านขวาของรูปปั้นก็จะมีประวัติความเป็นมาของเกาะหนูเกาะแมว ต่อมาก็จะเป็นรูปปั้นกินนารีที่ล้อมรอบด้วยดอกไม้หลากสี พร้อมด้วยร้านค้าต่างๆ
และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญของหาดสมิหลา ก็คือรูปปั้นนางเงือกที่มีประวัติอันยาวนานของจังหวัดสงขลา และนี่คือบรรยากาศโดยรอบและกิจกรรมในหาดสมิหลา เช่นการขี่ม้าชมวิว
ต่อมาก็จะเป็นโซนของกินและของฝากก็จะมีเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า เครื่องประดับตกแต่งจากเปลือกหอย และสิ่งต่างๆอีกมากมาย